หมอคุยข่าวสนับสนุนโดยออวิเต้นวัตกรรมเพื่อความขาวกระจ่างใสที่ได้รับการวิจัยและพัฒนาด้วยเทคโนโลยีที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะจากประเทศเกาหลี ไหนๆวันนี้คุณหมอก็จะชวนเราคุยเกี่ยวกับเรื่องของการกินใช่ไหมคะ <laughs> ข่าวที่ชวนคุณหมอคุยในช่วงแรกก็เกี่ยวข้องกับการรับประทานการกินเนี่ยแหละค่ะคุณหมอคะเป็นข่าวดังขึ้นมาเมื่อไม่นานมานี้นะคะ
ค่ะ
ในกรณีที่มีเด็กนักเรียนท่านหนึ่งเขาเกิดอาการแพ้เมนูเต้าหู้ไข่ของโรงเรียนแห่งหนึ่งผลปรากฏว่าเขาเนี่ยได้ทำการตรวจสอบค่ะด้วยการให้เด็กเนี่ยลองนั่งทานเมนูนั้น
ค่ะ อือหือ
แล้วดูว่าแพ้จริงหรือเปล่า
hardcore
ใช่ เป็นวิธีการทดสอบที่น่ากลัวไปนิดนึง แต่ปรากฏว่าน้องเขาไม่ได้แพ้จริงๆแล้วก็กลายเป็นโดนทางโรงเรียนให้กราบขอโทษเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมามากมาย
อ่าฮะ อ่า
กลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต แล้วก็ทำให้เพจดังเพจนึงเนี่ยเขาก็คุยถึงกรณีนี้ แล้วก็มีสาวคนนึงค่ะเข้าไปโพสต์เรื่องราวของตัวเองว่าเขาเนี่ยก็เป็นคนที่มีอาการแพ้อาหารเหมือนกัน
อืม
แพ้มะเขือเทศ แพ้หอยแมลงภู่ขั้นรุนแรงถึงขั้นแบบหายใจไม่ออกเลยทีเดียว
อือหือ
วันนี้ก็เลยอยากจะชวนคุณหมอคุยเรื่องของการแพ้อาหารบ้างว่าจริงๆแล้วเนี่ยการแพ้อาหารมันคืออะไรมันมีจริงไหมมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะคุณหมอคะ
จริงๆแล้วหมอว่าเคสแรกอะน่าสงสารนะคุณแนน
ค่ะ ใช
เพราะว่ารู้ไหมการแพ้อาหารจริงๆเนี่ยคือมันมีได้หลายอย่าง
่ ค่ะ
คือที่อย่างรายที่สองเนี่ยอาจจะเป็นแพ้แบบเฉียบพลันก็ได้ซึ่งในกลุ่มของแพ้แบบเฉียบพลันเนี่ยจริงๆแล้วเราพบไม่เยอะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วก็พบประมาณสัก5%ของคนทั่วไปพวกนี้ก็จะมาด้วยอาการหลายอย่างมาด้วยทางเดินอาหารมาด้วยคลื่นไส้อาเจียนมาด้วยอาการทางผิวหนังขึ้นเป็นผื่นหรือว่าบางทีก็อาจจะทำให้มีหน้าตาบวมหรือว่าคอบวมหายใจไม่ออกอะไรพวกนั้นได้คือเป็นการแพ้อาหารแบบเฉียบพลันซึ่งจะมีความรุนแรง
อืม ค่ะ ค่ะ
มาก
อืม
แต่ว่ามันมีการแพ้อีกแบบหนึ่งซึ่งเราจะเรียกว่าเหมือนกับเป็นการแพ้อาหารแฝง
ค่ะ
หรือว่าเป็นความไวต่ออาหารบางประเภทแล้วทำให้เกิดการอักเสบของร่างกาย ซึ่งจะนำไปสู่ภาวะที่ทำให้ร่างกายทำงานไม่สมบูรณ์
ค่ะ
ซึ่งตามศัพท์ของคนไทยเราจะเรียกแพ้อาหารเหมือนกัน
ค่ะ
ทั้งที่กลไกการเกิดเนี่ยไม่เหมือนกันใช
ไม่เหมือนกันอ่
คือืถ้าเราคิดว่าการแพ้เนี่ยหมายถึงการแพ้แบบเฉียบพลันอันนี้ก็ไม่ใช่
ม ค่ะ
เพราะว่ามันไม่ได้เกิดอาการทันที
อืม ค่ะ
มันสามารถจะเกิดอาการได้หลังจากนั้นได้เป็นอาทิตย์เลย
อืม
เพราะฉะนั้นเคสแรกที่น้องเขาแพ้เนี่ย
ค่ะ
น้องก็อาจจะแพ้จริงๆก็ได้
นั่นน่ะสิ
ใช่ แต่ว่าอาการแพ้ในกลุ่มพวกนี้เนี่ยคือมันเหมือนกับการที่เยื่อบุลำไส้เนี่ยมันมีความบกพร่อง
อืม ค่ะ ค่ะ
มันทำให้มันมีการดูดซึมอาหารที่ไม่ปกติ มีการซึมผ่านของอนุภาคอาหารไม่ดี หรืออาจจะมีภาวะไส้รั่ว หรืออาจจะมีภาวะที่มีการผลิตสารแอนติบอดีหรือสารต้านตัวแพ้เนี่ยออกมาทำให้มีการปล่อยพวกสารเคมีของร่างกายออกมาอย่างเช่นสารเคมีในกลุ่มฮิสตามีน
ค่ะ
ซึ่งจริงแล้วมันก็กระตุ้นทำให้เกิดมีการแพ้ได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าอาการมันไม่ได้รุนแรงเท่า
ค่ะ
อาการมันค่อยเป็นค่อยไป
อ
เพืราะว่าตัวแอนติบอดีหรือตัวที่ออกมาสร้างต้าน
ม
สารแพ้เนี่ยมันต่างกัน
ค่ะ อืม
อันแรกเนี่ยจะเป็นกลุ่ม IgE อันหลังเนี่ยจะเป็น IgG
ค่ะ
นั้นไอ้การเกิดตัวที่ไปทำให้เกิดการอักเสบมันก็แตกต่างกัน คือตัวหลังเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่มันสามารถที่จะไปกระตุ้น การทำงานของร่างกายให้ผิดปกติที่ระบบใดก็ได้นะมันก็อาจจะหลุดไปที่ข้อทำให้ปวดข้อ
ค่ะ
อาจจะมีอาการอื่นๆ เช่นอาจจะมีการผมร่วง อาจจะมีอาการนอนไม่หลับปวดท้อง หรืออาจจะมีการปวดกล้ามเนื้อ มีความจำไม่ดีสิวเรื้อรัง การแพ้อาหารในกลุ่มนี้มันจะมีกลไกการทำงานที่แตกต่าง จากแพ้อาหารแบบเฉียบพลัน
ค่ะ
ซึ่งพวกนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องการย่อย
อื
นะย่อยไม่สมบูรณ์
ม ค่ะ
จะมีการขาดเอนไซม์ที่ใช้ในการย่อยอาหาร
ค่ะ
อย่างในกลุ่มคนไข้ที่รับประทานยาลดกรดเป็นประจำ ก็กระตุ้นทำให้เกิดภูมิต้านทานที่ผิดปกติได้
อืม
คนที่รับประทานแอลกอฮอล์เป็นประจำ คนที่มีความเครียดสูง
ค่ะ
สามารถจะทำให้เกิดการแพ้อาหารแบบหลังเนี่ยได้
อ๋อแล้วอย่างนี้มันจะส่งผลกระทบยังไงอะคะการแพ้อาหารเนี่ยค่ะ
เยอะเลย ก็แล้วแต่ว่าไอ้ตัวการอักเสบเรื้อรังเนี่ยไปเกิดขึ้นที่ระบบไหน
ค่ะ ค่ะ
แน่ๆคือคนกลุ่มพวกนี้มักจะมีปัญหาระบบทางเดินอาหาร อย่างเช่นท้องอืดท้องเฟ้อนะ แต่ว่าไอ้ตัวการอักเสบหรือสารต้านตัวแพ้เนี่ย
อืม
ถ้ามันไปหลุดไปอยู่ที่ไหน มันก็จะเกิดอาการตามระบบนั้นๆ แล้วก็เกิดความผิดปกติอะไรขึ้น
อืม
ซึ่งมันจะไม่ใช่ภูมิแพ้แบบทางการแพทย์แบบที่เราเข้าใจกัน
ค่ะ
อันนี้มันจะเป็นลักษณะของการที่มีการย่อยไม่สมบูรณ์ และมีการหลุดของสาร อาหารที่ยังไม่ถูกย่อยสมบูรณ์เข้าไปในระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ก็เลยกลายไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ผิดปกติ
ค่ะ
ซึ่งทั้งสองระบบเนี่ยเราต้องใช้ตรวจเลือดทั้งคู่
อื
แต่แบบเฉียบพลันเนี่ยบางทีเราสังเกตเอาเราก็รู้
ม ค่ะ
แต่สมมติเรามีอาการหนึ่งจากการรับประทานอาหารหนึ่งอย่าง เช่นเราแพ้ถั่วอย่างเงี้ย
อืม
ก็ไปตรวจได้เลย
ค่ะ
เพราะว่าเราจะได้ดูว่าเอ้ยเรามีแพ้ตัวอื่นไหม หรือเรามีตัวอะไรที่ไปกระตุ้นระบบภูมิต้านทานของเราอยู่
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะรู้ว่าเราแพ้อาหารชนิดใด
ใช
สามารถ่ตรวจหาก่อนได้
ใช่ การแพ้อาหารแบบหลังที่เป็นการแพ้อาหารแบบแฝงเนี่ย
ค่ะ
เวลาที่ร่างกายมีการกระตุ้นภูมิต้านทานที่ผิดปกติเนี่ย มันจะทำให้เกิดการอักเสบในร่างกาย
ค่ะ
คนนี้พอการอักเสบร่างกายเนี่ยมีมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเป็นเรื้อรัง มันจะทำให้เกิดภาวะภูมิเพี้ยนได้
อืม
อย่างในโรคของคนไข้ที่เป็นภาวะภูมิเพี้ยนเนี่ยเขาพบว่า เอ้ย มันมีต้นตอมาจากการกระตุ้นภูมิต้านทานที่ผิดปกติของร่างกายอยู่เรื่อยๆ
อืม ค่ะ
คือเราต้องสังเกตว่าเรามีอาการอะไรที่ผิดปกติ
ค่ะ
บ้าง บางทีเนี่ยเราไปทาน ส้มตำใส่ปลาร้า
ค่ะ อืม
กลับมาวันนั้นปุ๊บมีปัญหาเลย
ค่ะ
ก็ต้องดูซิว่าเอ้ยอาจจะเป็นจากปลาร้าที่เราทานหรือเปล่า ก็ต้องสังเกตแล้วก็ต้องพยายามอย่าไปสัมผัสสารพวกนี้ หรือเป็นสิวเนี่ยพบบ่อยมากเลย
อืม
ทานไปปุ๊บไม่เกิน 2-3 ชั่วโมงสิวอักเสบขึ้น
อ่า
อย่างนี้ก็แสดงว่าเอ้ยเราต้องกลับมาดูแล้วว่าอาหารอะไรที่เป็นตัวกระตุ้น
ค่ะ
ต้องใช้วิธีตรวจเลือด
อ่ะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือนอกจากที่เราจะสังเกตตัวเองแล้วกับอาการที่เกิดขึ้นเวลาเรารับประทานอาหารบางอย่าง
ค่ะ ใช่
อีกหนึ่งวิธีก็คือไปตรวจหาก่อนเลยก็ได้ตรวจเลือดก็จะสามารถทราบได้ว่าเราแพ้อาหารอะไรบ้าง
ใช่ใช่
เรื่องกินนี่เรื่องใหญ่จริงๆนะคะคุณหมอค่ะเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าจะยังคงโฟกัสที่เรื่องกินซึ่งคุณหมอบอกว่ากินเค็มเนี่ยมันไม่ด
ค่ะ ใชี
พิษเยอะมากจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาติดตามช่วงหน้าในช่วงหมอชวนคุยค่ะ
่ ค่ะ